สวัสดีครับ พบกับอาจารย์เดนนี่นะครับ ดรธนาวัฒน์ ปัทมฤทธิกุลนะครับ วันนี้จะมาคุยในบทที่ห้านะครับ ในรายวิชาหลักการมัคคุเทศก์นะครับ ในบทที่ห้านี้เราจะมาคุยเรื่องมนุษยสัมพันธ์และการสร้างความประทับใจในงานบริการนะครับ คนที่ทำท่องเที่ยวนะครับ จะต้องรู้นะครับว่าจะทำวิธีไหนนะครับ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ การสร้างมนุษยสัมพันธ์ต้องอาศัยนะครับ หลักการพื้นฐานอยู่สี่ประการครับ ก็คือจะต้องทราบว่า หนึ่ง มนุษย์มีความที่แตกต่างกันนะครับ แต่ละคน สอง ความแตกต่างทำให้มนุษย์นั้นมีพฤติกรรมที่ต่างกันนะครับ เราต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับ การติดต่อสื่อสารและรูปแบบของการสื่อสารจะต้องปรับให้เหมาะสมของแต่ละคนครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ การปรับปรุงตนเองและเอาใจใส่ผู้อื่น คือหัวใจของมนุษยสัมพันธ์ครับ เรามาดูกันนะครับว่า ความแตกต่างของมนุษย์นั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ตามหลักการของมัสโลเลยนะครับ ต้องทราบว่า หนึ่ง คือความต้องการทางร่างกายนะครับ ลำดับที่สองก็คือความต้องการเรื่องความปลอดภัย ความมั่นคงปลอดภัย ลำดับที่สามคือความต้องการด้านสังคมครับ อันที่สี่ความต้องการเรื่องเกียรติยศและชื่อเสียงครับ ที่ห้าครับ ความต้องการที่จะได้รับความสำเร็จและความมุ่งมั่นครับ เห็นไหมครับ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ห้าลำดับขั้น เรียกว่าลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ของมัสโล หรือว่า Maslow Hierarchy of Needs Pyramid นะครับ เป็นพีระมิดแบบนี้ครับ เรามาดูนะครับว่าในความพฤติกรรมของมนุษย์นั้นจะแบ่งเป็นยังไงครับ เขาใช้ตัวย่อว่า ยู เอ็น โอ ครับ Personality นะครับ จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ในพฤติกรรมของมนุษย์สามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกจะเรียกว่าตัว U นะครับ หมายถึงว่าคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับ under expression personality ครับ อันนี้ก็คือคนที่ขี้อายนะครับ กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มต่อมากลุ่ม N นะครับ เรียกว่า normal expression personality ก็คือกลุ่มปกติทั่วไปที่เราเห็นคนจำนวนมาก ก็คือกลุ่มที่สองครับ คือกลุ่มตัว N ครับ กลุ่มต่อมาครับ กลุ่ม O ครับ กลุ่มตัว O แล้วก็คือ over ครับ over expression personality ครับ กลุ่มนี้ก็คือเป็นคนที่กล้าแสดงออกเป็นอย่างมากนะครับ ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้คนกลุ่มสามกลุ่มนั้น เพราะว่าเราทำงานบริการนะครับ เราจะรับมือยังไงกับคนทั้งสามกลุ่มนั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่ากลุ่มที่แสดงออกอย่างมากจะต้องรับมือยังไงบ้างนะครับ หรือกลุ่มคนที่แสดงออกน้อยจะต้องรับมือยังไงบ้างนะครับ มาดูกันในรายละเอียดนะครับ เพราะอะไรเราถึงต้อง เรียนรู้คนทั้งสามกลุ่ม เหตุผลที่ทำเราต้องเรียนรู้เพราะว่า ต้องปรับปรุงตนเองและเอาใจใส่ผู้อื่นนะครับ เวลาเราเข้าไปนะครับ เข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ต้องเอาใจใส่ตนเองปรับปรุงตัวเอง เมื่อเราเป็นสมาชิกใหม่ขององค์กรนะครับ ต่อมาครับ การสร้างตนเองให้เป็นที่รู้จักของเพื่อนฝูงให้ดีขึ้นนะครับ ลำดับที่สามครับ ปรับตนเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ลำดับที่สี่ สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง ในกรณีที่ต้องเป็นผู้นำหรือทำงานเพียงผู้เดียวครับ ลำดับที่ห้า การพูดต่อหน้าชุมชน อันนี้ต้องเราต้องฝึกนะครับ อันที่หกครับ เทคนิคในการบริการผู้อื่นเพื่อสร้างความประทับใจ นะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับว่า การสร้างความประทับใจต้องต้องสร้างยังไงบ้างครับ ต่อมาครับ เทคนิคทำให้คนอื่นชื่นชมครับ เทคนิค เก้า เทคนิคทำให้คนอื่นชื่นชมทำไงครับ คือหนึ่ง การเอาใจใส่ครับ เอาใจใส่ต่อผู้อื่นแล้วเอาใจตัวเองด้วยนะครับ ต่อมาคือเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ลำดับต่อมาคือต้องพยายามจำชื่อคนที่อยู่รอบๆข้างเราให้ได้นะครับ ว่าเขาชื่อว่าอะไรบ้าง ข้อต่อมาสำคัญทีเดียวครับ คือเป็นนักฟังที่ดีครับ อีกอันนึงนะครับ สนทนาในเรื่องหรือว่าคู่สนทนาเราสนใจ อันนั้นนะครับ จะทำให้เราคนอื่นเขาชื่นชอบเรา เราต้องสนใจสิ่งที่เขาพูดนะครับ ข้อต่อมาครับ ให้เกียรติคนอื่นคือทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกว่า เขาเป็นคนสำคัญครับ ข้อต่อมาครับ เวลาเราให้จะเสนอแนะคำแนะนำให้กับผู้อื่น เราต้องให้คำแนะนำอย่างนุ่มนวลนะครับ ลำดับต่อมาครับ ยินดียอมรับคำติชม เวลามีผู้อื่นมาติชมเรานะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นเรื่องดีครับ นี่แหละคือเก้าเทคนิคทำให้คนอื่นชื่นชมครับ ต่อมาครับ ในเรื่องงานบริการครับ หัวข้อที่ห้าก็คือการนันทนาการครับ การนันทนาการจะแบ่งเป็นหลายอย่างนะครับ หลายกลุ่มที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องการนันทนาการ กลุ่มแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ เราจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มเด็กเล็กนะครับ เดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ กลุ่มที่สองเรียกว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับ กลุ่มต่อมากลุ่มผู้ใหญ่ครับ ต่อมาครับ ผู้สูงอายุครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายครับ คนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายครับ ในการจัดทำกิจกรรมนันทนาการนั้น เราจะต้องนะครับคำนึงถึงช่วงอายุของคนนะครับว่า นันทนาการจะต้องจัดยังไงบ้าง ให้คนเหมาะสมกับคนนั้น แล้วก็เหมาะสมกับเพศ แล้วก็วัยของเขานะครับ เรามาดูกลุ่มแรกครับ กิจกรรมที่เราจะไปเล่นเกมหรือว่าทำนันทนาการกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มเด็กเล็กครับ กิจกรรมเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราทำกิจกรรมนันทนาการเด็กเล็กคือ หนึ่ง เล่นเกม เช่น ถามชื่อเรื่องผลไม้ครับ ถามชื่อขนมนะครับ ถามชื่อเพื่อนของเขาครับว่าเขามีเพื่อนชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับกลุ่มเด็กเล็กครับ ต่อมากลุ่มที่สองครับที่เราจะทำนันทนาการกลุ่มที่สองเรียกว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับ เวลาทำกิจกรรมต่างๆ จะต้องคำนึงถึงการทำกิจกรรมนะครับ สั้นนะครับ ไม่ยืดเยื้อ ไม่น่าเบื่อ ใช้เวลาไม่มากครับ อย่างมากไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ดึงดูดให้ทุกคนสนใจในกิจกรรมบนรถทัวร์ได้ครับ ถ้าเราทำกิจกรรมบนรถนะครับ ไม่ซ้ำซากจำเจ เหมาะสำหรับลูกทัวร์ในวัยเรียนมัธยมปลายหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับ กลุ่มนี้ครับ ข้อต่อมากลุ่มที่สามครับ หรือว่ากลุ่มผู้ใหญ่หรือกลุ่มวัยทำงานครับ กิจกรรมที่เราเล่นนันทนาการบนรถ อย่างเช่นสมมุติตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าจังหวัดอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยสอเสือ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กิจกรรมนะครับ หรือว่ากิจกรรมอักษรไทยนะครับ ที่มีอักษรตัวงองู อย่างนี้เป็นต้นครับ กิจกรรมพวกนี้ หรือว่า กิจกรรมการร้องรำทำเพลง หรือการกิจกรรมต่อเพลงครับ ผู้ใหญ่จะชอบครับ หรือว่าพยายามให้กับกลุ่มนี้จดจำนะครับ จดจำเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทเรา หรือว่าหาทางให้จดจำแบรนด์ หรือว่าชื่อเสียงของบริษัทเรา บริษัททัวร์เราให้ได้ครับ กลุ่มที่สามนะครับ ต่อมาเรามาดูกลุ่มที่สี่นะครับ คือกิจกรรมอะไรที่จะเหมาะกับกลุ่มผู้สูงวัยหรือว่าสว หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในวัยเกษียณนะครับ เกมที่เล่นบนรถนะครับ อย่างเช่นว่าเกมบัตรประชาชนครับ อ่า เอาบัตรประชาชนออกมานะครับ ว่าเลขบัตรประชาชนเลขอะไรบ้างอย่างนี้ครับ หรือว่าเกมเล่นธนบัตรนะครับ ว่าใครมีธนบัตร ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท เอามาโชว์กันมีหมายเลขอะไรบ้าง หรือว่า เกมเรื่องพศนะครับ ว่าดูซิว่าบัตรประชาชนพศใคร พศ ใครเกิดนานที่สุด พศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือไม่เกมฝึกสมองครับ สำหรับคนสูงอายุอย่างเช่นว่า ถามว่าจังหวัดอะไรที่ลงท้ายด้วยคำว่านครนะครับ หรือว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวขึ้นต้นด้วยตัวมะ มีมะอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ หรือว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างอยู่ในห้องน้ำนะครับ ผู้ใหญ่จะทราบนะครับ หรือว่าสบู่ยี่ห้ออะไรบ้าง พวกนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เล่นเกมกับผู้ใหญ่บนรถได้นะครับ หรือว่าสวนะครับ หรือว่าเกมความรู้ต่างๆ เคล็ดลับต่างๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ใหญ่วัยสววัยเกษียณชอบมากก็คือการร้องเพลงคู่ครับ นะครับ การร้องเพลงคู่ มัคคุเทศก์หรือว่าน้องไกด์ต่างๆ ที่ไปฝึกงานทำงานเป็นไกด์นะครับ ต้องฝึกร้องเพลงคู่ให้ได้นะครับ ทั้งร้องเพลงคู่ จีบหญิงจีบชายนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องฝึกให้ได้นะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับ กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มที่ห้าครับ กลุ่มคนพิการหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายครับ กลุ่มนี้นะครับ จะต้องใช้อุปกรณ์นะครับใช้อุปกรณ์เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายครับ อย่างเช่นว่าอุปกรณ์การปิดตานะครับ ปิดตาต่างๆ หรือว่าเกมเช่นเกมรีดนมวัว เกมเปิดตู้เซฟ เกมปิงปองนะครับ เกมเลี้ยงเด็กทารก และเกมรับโทรศัพท์พวกนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่น้อยที่สุดนะครับ กิจกรรมการกินอาหารกินขนมต่างๆ พวกนี้นะครับ ต่อมาครับ นักนันทนาการจะได้แบ่งการจัดสรรหรือว่าการสร้างสรรค์นันทนาการนะครับ เขาจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือแบ่งตามความเคลื่อนไหวนะครับ ในกลุ่มนี้ก็คือ การเคลื่อนไหวที่เหมาะสมกับวัยนะครับ การเคลื่อนไหวกับประสาททั้งห้าพวกนี้ต่างๆ กิจกรรมนันทนาการอย่างเช่นพวกวอลเลย์ต่างๆนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมแบ่งตามวัตถุประสงค์ครับอ่าเช่น กิจกรรมที่ไม่เน้นการแข่งขัน แค่ต้องการให้ผู้เข้าร่วมทีมหรือผู้มาเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมเฉยๆไม่ต้องเน้นการแข่งขันครับ แค่ให้ร่วมสนุกก็พอ หรือกิจกรรมที่สองนะครับ คือมีการแข่งขันกันเช่นกีฬาต่างๆ พวกนี้เป็นต้นครับ นี่คือกิจกรรมนันทนาการนะครับ ต่อมาครับ การแบ่งเกมนะครับ ตามทฤษฎีของเอจินตันและฟอร์ดในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แบ่งเกมออกเป็น เจ็ด ประเภทครับเกม เจ็ด ประเภทมีอะไรบ้างครับ เกมที่หนึ่งก็คือเกมที่ต้องการจัดการน้อยเรียกว่า low organized game นะครับ เกมที่จะจัดการน้อย เกมที่สอง เกมที่ต้องการผู้นำเรียกว่า lead up game ครับ เกมที่สองต้องการผู้นำนะครับ ส่วนเกมที่สามก็คือเกมที่เล่นเป็นทีมหรือว่า team game ครับ เกมที่สี่คือเกมตารางหรือว่า table game นะครับ เกมที่ห้าคือเกมเดาใจหรือว่า mental game ครับ เกมที่หกครับ เกมที่ต้องเล่นในพื้นที่กว้างเรียกว่า wide game นะครับ เกมสุดท้ายนะครับ เกมเลียนแบบเหตุการณ์เรียกว่า simulation game ครับ เกมต่างๆเหล่านี้นะครับ เราสามารถสร้างสรรค์ทำกิจกรรมได้สำหรับบริษัท tour นะครับ หรือว่านักศึกษานิสิตหรือว่าน้องไกด์พี่ไกด์ใหม่ทั้งหลายนะครับ ควรจะฝึกปฏิบัติไว้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาในบทที่ห้านี้ก็คือการสร้างความประทับใจหรือว่าการฝึกฝนความสนุกสนานนะครับ ขอฝากนิดนึงนะครับ ในการทำ tour หรือว่าการสร้างนันทนาการนะครับ สิ่งแรกเลยนักศึกษานิสิตนักศึกษาหรือน้องๆที่ต้องการจะเป็นไกด์มัคคุเทศก์ใหม่ทั้งหลายนะครับ ควรจะฝึกร้องเพลงนะครับ ลองดูนะครับว่าเพลงที่เราถนัดจะเป็นเพลงประเภทอะไรบ้างครับไกด์เดนนี่ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คือหนึ่งคือลองฝึกร้องเพลงคู่ไว้นะครับ เพลงลูกทุ่งนี่แหละครับ เพลงที่เป็นกระแสนะครับ สมัยก่อนจะต้องฝึกร้องเพลงเพลงพุ่มพวงนะครับ เพลงยอดรักสลักใจอะไรประมาณนี้ สมัยนี้ก็เพลงที่เขาร้องกันหรือว่าเพลงที่เป็นกระแสเพลงอินดี้ต่างๆ ที่กำลังเปิดอยู่ใน YouTube นะครับ ลองฝึกดูนะครับ รวมทั้งการเล่นเกมนะครับสำหรับบทที่ห้านี้เรื่องกิจกรรมนันทนาการและ การสร้างความประทับใจนะครับ ขอฝากไว้ให้ไปทบทวนแล้วก็เปิดดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามไกด์แดนนี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ